คุณผู้ชมคะขวัญเชื่อว่าสาวๆทุกคนนะคะ อยากจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสอมชมพูแบบมีสุขภาพดีค่ะ ก็เลยแห่แหนนะคะ ไปดูกลูต้าที่วางจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใครว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนเด็ดก็แห่กันไปเลย แต่ว่าน่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะว่ากลูต้าบางยี่ห้อเนี่ยค่ะ ไม่ปลอดภัยนะคะ แถมราคาแพงเกินความเป็นจริงค่ะ วันนี้นะคะขวัญมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้ผิวสาวของคุณนั้นกระจ่างใส แล้วก็มีสุขภาพดีที่สำคัญเห็นผลเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนเคล็ดลับที่ว่านี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ดีกรีของเธอนั้นสวยถึงขั้นเป็นพิธีกรแล้วก็นักแสดงสาวเลย ขอต้อนรับพี่ฝ้ายหรือว่าคุณสิริวัลย้อยสกุลค่ะ พี่ฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
นี่ที่บอกนี่ไม่ได้เกินจริงเลยนะ สวยจริง
ดีขึ้นดีกว่าน้องขวัญต้องบอกว่าฝ้ายก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่มีโอกาสได้ทำงานนอกเหนือจากอาชีพปกติก็คือเป็นแอร์โฮสเตสนะคะได้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรได้ทำรายการสุขภาพได้เรียนรู้ถึงวิธีการดูแลตัวเองให้สวยใสดีขึ้นตั้งแต่วัยสาวจนถึงวัยผู้ใหญ่
ๆอืม ค่ะ อ
นี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้น้องๆหลายคนที่สนใจในเรื่องของความขาวใสกระจ่างนะคะจะมีในเรื่องของคำโฆษณาชวนเชื่อค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ่เรื่องการทำให้ผิวคุณขาวขึ้น
ืม อืม ใช อืม
โดยเฉพาะประเภทไม่รับรองผลในเรื่องของอย.รับรองในเรื่องของมาตรฐานการความปลอดภัยต่างๆแต่วันนี้อยากจะบอกว่าฝ้ายเป็นตัวแทนดีกว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ดีไวท์เราจะมาร่วมพูดถึงว่าแนวทางในการคัดเลือกการรับประทานอาหารเสริมที่ปลอดภัยได้ผลแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงผิวคุณได้จริงเป็นยังไงเพราะว่าปัจจุบันนี้ตามท้องตลาดมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำให้ผิวขาวค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เยอะมากต้องบอก
น้องๆหลายคนอาจจะมีอยู่ที่บ้านอยู่นะตอนนี้นะคะก็แนะนำว่าให้ไปนำมาถือไว้ก่อนแล้วก็ร่วมชมรายการเราตลอดทั้งรายการแล้วทดสอบไปพร้อมๆกันว่าความขาวใสกระจ่างอย่างปลอดภัยทำได้ยังไงค่ะจะเป็นลักษณะเฉดสีผิวแบบนี้นะคะจะให้เทียบได้ชมกันว่าจริงๆผิวคนเราจะอยู่ที่วันเจ็ด
ใช่ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม
แปด เก้าและสิบสำหรับสาวไทยนะคะถ้าเป็นสาวเกาหลีจะอยู่เจ็ด
ค่ะ อ่ะ
หก ห้า สี่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาถ้าเป็นสาวญี่ปุ่นก็ประมาณเนี่ยราวๆนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้รับอิทธิพลจากเกาหลีหรือว่าจากทางญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเทรนด์เข้ามาแรงในเรื่องของความขาวใสกระจ่างก็เดินทางลัดในเรื่องของการไปฉีดกลูตาไทโอนซึ่งเขาไม่มีการรับรองผลในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็จะมีข่าวออกมาให้เห็นว่าเรา
อืม ค่ะ เทรนด์เขามาแรงตอนนี้ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อ เห็นน้องๆที่ไปฉีดหลายคนแล้วได้ผลกระทบในเรื่องของร่างกายพิการบ้าง
โอ้โฮ
เป็นโรคบ้างรวมไปถึงเสียชีวิตก็มี
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ดีไวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะทำให้คุณขาวใสกระจ่างได้อย่างปลอดภัยทำไมเราต้องมาพูดถึงยี่ห้อนี้หรือว่า
อืม
แบรนด์นี้
นั่นสิคะ
ขออนุญาตพูดรวมๆด้วยอันดับแรกนะคะว่าตามท้องตลาดมีหลายยี่ห้อ
ค่ะ
วันนี้ดีไวท์ขอเป็นตัวแทนหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลดีกว่าอาจจะมีหลายยี่ห้อที่ได้ผลนะแต่ดีไวท์ขอบอกว่าเราจะทดสอบทดลองว่าปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมที่ทำให้ผิวคุณขาวได้จริงเนี่ย
ค่ะ อา อืม ค่ะ
ตามท้องตลาดมีขายนอกเหนือจาก วางขายตามเคาน์เตอร์
อืม
เดี๋ยวนี้มีขายทางอินเทอร์เน็ตแล้ว
ค่ะ เยอะแยะมาก
น้องขวัญก็เห็นไหมเดี๋ยวพี่ฝ้ายจะนำให้มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ไหนคะ
ที่เราไป
อ๋อ อันนี้คือซื้อทางอินเทอร์เน็ต
ซื้อมาสั่งซื้อมา ทางอินเทอร์เน็ตสั่งซื้อมาค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเขาให้คำชวนเชื่อว่ากลูต้าวิงวิงทำให้คุณขาวใสกระจ่างได้ภายในเจ็ดวัน
อืม
สามวัน
อุ๊ยอย่างนี้เนี่ยค่าของกลูต้านี่มันเท่าไหร่คะ
ก็อันนี้ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
โห
ยี่ห้อจุดจุดจุดเชียนนะคะนำเข้าจากออสเตรเลีย
ค่ะ
ส่วนยี่ห้อนี้จากสวิตเซอร์แลนด์ห้าพัน
ค่ะ
มิลลิกรัม
เอ๊ะ เดี๋ยวรู้สึกว่ามันเกินมาตรฐานอย.ไปเยอะมาก
เกินมาตรฐานอย.มาตรฐานอย.ให้เต็มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะและก็อย่างที่บอกว่าน้องๆหลายคนโทรสั่งซื้อแล้ว
ค่ะ
หรือถ้าใครไม่เชื่อนะคะ
อืม
แนะนำว่าถ้าคุณมีกลูตาไทโอนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะ อยู่ที่บ้านนำมานะคะ เดี๋ยวจะทดสอบพร้อมๆกับแผ่นดีไว้ดีกว่าว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเขาสามารถทำปฏิกิริยาในเรื่องของการปรับสภาพสีผิวได้เหมือนที่ดีไว้ทำแล้วก็คุณรับประทานไปเถอะถือว่าปลอดภัย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ขอให้หยุดเลย เพราะว่าตอนนี้มีผลอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวดูตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะนำน้ำมานะคะน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะน้องขวัญ
อืม ค่ะ
แล้วก็เปรียบเสมือนสีผิวเราปกติ แต่ก่อนพี่ฝ้ายเนี่ยดำมากเลยนะคะให้น้องขวัญดูนะ
อืม อันนี้คืออะไรอะคะพี่ฝ้าย
นี่คือเบตาดีนทาแผลสดทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้เขาแทนสีผิวของเราเมลานินผิวของเรานะคะ
อืม ค่ะ
ความขาวใสกระจ่างจะไม่เหมือนกัน
อ
บางคนื
ม
เชื้อสายจีนอาจจะขาวมากกว่าแต่พี่ฝ้ายเป็นคนภาคกลางแต่ทำไมด้านดำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อ่ะอ่ะ
ก็อยากจะขาวก็เลยใช้วิธีเดียวกันว่าโอเค
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวคุณนำสีผิวคุณมานะคะ ใช้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือทำยังไงก็ไม่ขาวหรอกเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวช่วยค่ะช่วย
สีผิวคนเราเป็นแบบนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าในดีไวท์เนี่ยเขามีสารสกัดในเรื่องของแอลกลูตาไทโอนวิตามินซี วิตามินอี คอลลาเจน รวมไปถึงสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส
อืม อุ๊ยเยอะมากเลยอะ
แต่ละตัวจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันแต่จะบอกก่อนว่าถ้าคุณสมบัติทั้งหมดรวมอยู่ในอาหารเสริมที่คุณรับประทาน
ค่ะ
ถือว่าคุณโชคดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าอาหารเสริมที่คุณรับประทานได้มาตรฐาน
โอ้โห
รับประทานและเห็นผลจริง
นะคะมีทั้งวิตามินซี แอลกลูตาไทเอ่อกลูตาไทโอน
คอลลาเจน
คอลลาเจนเปลือกสนฝรั่งเศส
วิตามินอี ซิงค์ amino acid ต่างๆนะคะ
อู้เยอะมาก
ซึ่งคุณสามารถดูได้จากนี่เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ ส่วนประกอบต่างๆ
อืม
แล้วก็มาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ สองพัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ เอส เอ ซี ซี พี อันนี้นะคะ คุณสมบัติเมื่อเทียบเท่ากับ อย. เท่ากับ อย. ตัวแม่ คือคูณสอง
โอ้โห
พูดง่ายๆว่าเป็น
มั่นใจในความปลอดภัยได้เลย
มั่นใจในความปลอดภัยได้ แล้วก็มีการบอกส่วนผสมอย่างชัดเจนแล้วก็อีกหนึ่งมาตรฐานที่โดยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ทำกัน
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการจัดส่ง
อืม
นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือหนึ่งในความตัดสินใจของฝ้ายดีกว่า ว่าฝ้ายฝ้ายเลือกดีไว้
อืม
เพราะว่านี่เขามีแผ่นพลาสติกอย่างนี้เป็นหนึ่งในมาตรฐานการผลิต
ค่ะ
ส่งถึงมือน้องขวัญปุ๊บถ้าไม่มีพลาสติกอันนี้
อ่ะปุ๊บรับมา ไม่เอาได้ไหม
ทางผลิตภัณฑ์ดีไว้ ขอการันตีให้คุณ หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อ
สำหรับพลาสติกตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะหมายความว่าต้องทุกอย่าง
ต่อหนึ่งกล่อง
แพ็กเกจจิ้งทุกอย่างต้องเรียบร้อยสมบูรณ์
ใช่เพราะมาตรฐาน เอส เอ ซี ซี พี เขาคำนึงตรงนี้ด้วย ตัวนี้เป็นการจัดเก็บในเรื่องคุณสมบัติของส่วนผสมต่างๆให้อยู่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อ
ค่ะ
สาม กล่องในราคาพิเศษเนี่ย สาม กล่องก็มีค่าเท่ากับ สามหมื่น
อืม
ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ มานำเงินคืนไปสำหรับผลิตภัณฑ์ ดี วาย ยี่ห้อเดียวนะ
ค่ะ
สำหรับยี่ห้ออื่นอาจจะดีก็ได้ แต่ขอให้คุณเลือกเอง
เออ ค่ะ
นะคะ เลือกเอง แต่วันนี้หันมาดูตรงนี้ค่ะ กับนะคะน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ
อืม
อันนี้กูต้าวิงวิงที่น้องๆหลายคนหลงซื้อมา
ค่ะ
อยากจะให้น้องขวัญช่วยถือนิดนึง
อ๋ออันนี้พี่ฝ้ายจะทำการทดลองให้เราเห็นเลยเหรอคะ ถึงประสิทธิภาพของดีไวท์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าน้องๆหลายคนไม่กล้าเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกลูต้าเม็ดหนึ่งเมื่อคุณสั่งซื้อเนี่ย
ว้าว ค่ะ ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ เม็ดเนี่ย สามพัน บาท
โอ้
แต่อันนี้ ยี่สิบ เม็ด สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งถ้าเป็นเราเนี่ยเราคงไม่กล้าเอามาตัดแล้วดมหรือว่าทดสอบเหล่านี้
แพงมาก
เพราะว่าตกเม็ดละหนึ่งร้อยกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ให้ชมกันขาวใส
ไอตัวนี้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
อันนี้หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมใส่ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะจะเป็นน้ำมัน ต้องบอกว่าเป็นน้ำมันที่สกัดจากคอลลาเจนของวัวนะคะ คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก
ค่ะ
ดูจากเนื้อ
กลายเป็นมันย่องเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ และนี่ก็ตามท้องตลาดที่หลายๆคนเคยรับประทานนะคะมูลค่า
อ่ะ
แปดร้อย บาท
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะลองซื้อแล้วไม่ได้ผลแล้วก็เหมารวม
อืม ค่ะ
เหมารวมว่าทุกยี่ห้อทานไม่ได้ผลเหมือนกันแต่อยากจะเอามาคัดแยกออกจากผลิตภัณฑ์ดีไว้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเขากล้าทดสอบทดลองว่าความแตกต่างจะเห็นกันได้ค่อนข้างชัดเลยค่ะน้องขวัญ
ค่ะ โอ้โหนี่ลงทุนทุ่มทุนสร้างมาเลยค่ะ
เราก็
แสดงว่าพี่ฝ้ายเนี่ยไปเสาะหาจนเจอของดีจริงๆนะ
ก็ด้วยความที่เราโชคดีนะคะ ที่เราทำรายการสุขภาพ และผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแพทย์ผิวหนังแพทย์สุขภาพเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าเราควรจะต้องรับประทานยังไงแล้วเลือกอะไรนะคะส่วนดีไวเมื่อคุณแกะออกมาแล้วจะเป็นซีลอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
มีแพ็กเกจเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งมาตรฐานการผลิตหนึ่งในนั้นก็คือการควบคุมอุณหภูมิ แสงลมและในเรื่องของความชื้น
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีการชื้นในนี้ด้วยเมื่อคุณแกะมาลักษณะจะคล้ายๆกับ
ค่ะ
แปดร้อย
ใช่ พี่ฝ้ายค่ะอย่างนี้วิธีการทานดีไว้ให้เห็นผลเร็วเห็นผลจริงที่สุดเนี่ยค่ะ ต้องทานยังไงคะ
เอาง่ายๆนะคะ รับประทานหลังอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
ทานวันละ หนึ่งถึงสอง เอ่อ แก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเช่น
อืม
เราอ้วนด้วย เรามีสิวด้วย เราผิวไม่ขาว
ค่ะ
รักแร้ดำขาหนีบดำ เกี่ยวกับผิวพรรณทั้งหมด
อื ม
เอางี้ดีกว่า เขาให้คำตอบคุณได้ซึ่งฝ้ายเองอ่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าจะให้เล่าทั้งหมด ฝ้ายไม่ใช่ผู้ผู้เชี่ยวชาญ ฝ้ายไม่ใช่ได้ได้รับการเทรนจากผู้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะให้ความรู้ได้ไม่หมด
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะ
อา
ดีไวท์ค่ะ เขากล้าการันตีว่าเมื่อคุณรับประทานไปแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเปรียบเสมือนผิวเรานะคะ
ค่ะ ตื่นเต้นนะคะ
ถ้าเป็นคอลลาเจนนะคะ หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะคะ
อ่ะ ไหนดูสิคะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
กลูตาไทโอนวิงวิงนะคะ ขายทางอินเทอร์เน็ตนะ
อุ้ย
ส่งตรงถึงบ้านเป็นแพ็กเกจ เป็นซิปล็อกไม่
เดี๋ยวนะ
ใจร้ายมาก ไม่ขาวนะคะ
น้ำมันยังลอยฟ่องอยู่เลยค่ะพี่ฝ้าย
อืม นั่นแหละค่ะ นั่นคือคอลลาเจนที่ทำให้คุณอ้วนด้วย และนี่ค่ะ ยิ่งกินยิ่งดำเข้าไป
อันนี้เหรอ ไอตัวตัวที่สั่งใช่ไหมอ๋อ
ไอตัวแปดร้อยเนี่ยแหละค่ะ ที่น้องๆหลายคนไปซื้อแล้วเหมารวมว่าทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณรับประทานดีไว้นะคะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง
อุ๊ย
สาม นะคะ
อุ๊ย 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 มันเหมือนเดิมเลยอะมันเหมือนน้ำเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะนี่คือหนึ่งในมาตรฐานการผลิตที่เอส
ค่ะ
เอ ซี ซี พี บอกว่าสารสกัดแอลกลูตาไทโอน วิตามินซี คอลลาเจน วิตามินอี zinc amino acid รวมไปถึงเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องรับประทานแล้วปรับสภาพสีผิวให้ขาวใสได้แบบนี้
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นการทดลองเหมือนกับว่าผิวพรรณของเราที่เต็มไปด้วยมลพิษใช่ไหมคะ
ใช
แล้วพอได้ทานดีไวท์เข้าไปเนี่ยก็คือผิวจะขาวกระจ่างใสแบบนี้
่ ใช่ค่อยๆขาวขึ้น เพราะว่าอย่างน้ำเนี่ยอาจจะไม่มีในเรื่องของเส้นเลือดพังผืดกล้ามเนื้อต่างๆแต่ผิวคนเรามี
ค่ะ อืม
ต้องให้เวลาเขาวันถึง
ค่ะ
สองถึงสาม วันก็อย่างที่บอกว่าฝ้ายเองถ่ายรูปวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามไว้
อืม ค่ะ
แต่คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่รับประทานดีไวท์แล้วก็ได้ผล
อืม
ส่งรูปมาในรายการของฝ้ายนะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างเอาไว้ดีกว่าว่าแต่ละท่านทั้งคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถทำได้ปรับสภาพสีผิวได้ขาวใสกระจ่างเช่นกัน
ค่ะ
คุณผู้หญิงโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดเนี่ยหลายคนว่าเอ๊ะเราให้นมบุตรอยู่สามารถรับประทานได้ไหม
อืม ค่ะ
รับประทานได้หลังจากสี่เดือนไปแล้วนะคะ
อ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคุณมีปัญหาแตกต่างกันอย่างท่านเนี้ยมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำ
ื ม ค่ะ
ขอละค่ะว่าคุณโทรไปก่อน
ค่ะ
อย่าอย่าคิดว่าเอ๊ะทุกคนจะมาตรฐานเดียวกันในการรับประทานฝ้ายทานได้ผลถ้าคุณผู้ชมขอเวลานิดนึง
เอ๊ะ ค่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ฝ้ายพูดแบบนี้แสดงว่าช่วยได้หลายอย่างมากเลยนะ ผิวขาวกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำ
ใช่ ใช่ ใช่
มีช่วยเรื่องรักแร้ดังขาหนีบดำด้วย
ถูกต้องเพราะว่าเขาขาวจากด้านในสู่ภายนอกส่วนตัวฝ้ายเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างอย่างที่ขวัญรู้ใช่ไหมคะเราได้มีการถ่ายโฆษณาแล้วก็ปรากฏว่าไปตากแดดมาผิวเนี่ยไหม้เกรียมเกิดภาวะของผิวหนังอักเสบฝ้ายรับประทานดีไวท์เพื่อในเสริมสร้างคอลลาเจนวิตามินอีวิตามินซีเข้าไปปุ๊บ
ช่วยเรื่องอะไรอีกคะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เกินสามวันสีผิวที่เคยไหม้ตรงนี้ขาวใสกระจ่างขึ้นอย่างรูปเมื่อสักครู่
อืม ไม่เกินสามวันเลยเหรอคะปกติผิวเวลาเกรียมแดดนี่มันใช้เวลานานมากเลยนะคะพี่ฝ้าย
เหมือนเราเติมเต็มโดยตรงไงคะน้องขวัญหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะฉันทาครีมกันแดดอย่างเดียวไม่พอนะ
ค่ะ อืม
เราต้องเติมเต็มจากด้านในสู่ภายนอกด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้อยากจะบอกว่าการการันตีผลของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายชนิดเขามักจะให้คุณไปซื้อกับเภสัชหรือว่าพนักงานขายตามเชลฟ์
อืม
แต่เมื่อเวลาเกิดรับประทานแล้วไม่ขาวใสกระจ่างน้องขวัญจะทำยังไงอะ
ค่ะ หนูจะเอาไปคืนเขาคงไม่ได้เขาคงได้แต่โยนทิ้งแล้วก็นั่งมองสาปแช่งมันไปใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ดีไวท์ที่ตัวฝ้ายนะคะที่เป็นพิธีกรรายการสุขภาพเลือกเนี่ยก็เพราะว่าอันดับแรกนะคะเขาการันตีในเรื่องของมาตรฐานการผลิตตัวนี้นะคะส่งตรงถึงมือคุณนะคะสามารถเคลมได้แล้วก็ป้องป้องกันของเลียนแบบ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่าของเลียนแบบจะไม่มีตัวนี้
ค่ะ
นะคะและอันดับต่อมาเมื่อคุณสั่งซื้อปุ๊บเขาจะให้ในแถบวัดสีผิวตัวนี้ซึ่งเขาจะบอกว่าให้คุณวัดเอาไว้ก่อนว่าวันที่หนึ่งก่อนรับประทานคุณมีความขาวใสกระจ่างแค่ไหนแต่ก่อนพี่อยู่ระดับนี้ค่ะสิบสอง
อ๋อ ค่ะ ดูสิคะ
สิบสาม
อุ้ยจริงเหรอคะพี่ค้ำนะ
จริงๆค่ะแล้วปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะสี่กับห้า
โอ้โหอุ๊ยมันหลายเลเวลมากเลยค่ะแบบว่าขาวขึ้นกระจ่างใสเห็นเยอะมาก
นี่คือระยะเวลา ใช่ระยะเวลาเพียงสั้นๆซึ่งฝ้ายบอกว่าเอ๊ะฝ้ายเคยมีแต่คนทักว่าดำไม่กล้าใส่สีบานเย็นสีชมพูอะไรอย่างนี้เคยใส่ขาวๆให้มันดูเนียนๆไปแต่วันนี้เชื่อไหมคะว่าฝ้ายมีความภูมิใจมากว่าฝ้ายขาวใสกระจ่างขึ้นได้จริงซึ่งแต่ก่อนฝ้ายก็เป็นคนหนึ่งของคุณผู้ชมที่เคยเหมารวม
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ว่าอาหารเสริมที่ทำให้ผิวขาวเนี่ยเป็นของหลอกลวงเคยเหมารวมเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนที่มีภาวะภาวะของภายในร่างกายไม่สมบูรณ์ขาดการดีท็อกผิวพรรณหรือว่าลำไส้เหล่านี้
อืม ค่ะ
สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสจะเป็นตัวดีท็อกทำให้คุณผอมลง
โอ้โห
เล็กลงแล้วก็กระชับมากขึ้น แต่ไม่ใช่การลดน้ำหนักนะ
ค่ะ
ขอเป็นการ firm ดีกว่าอืม
firm อืมแล้วพี่ฝ้ายทานนานแค่ไหนคะถึงสังเกตเห็นความแปลกเอ่อความแตกต่างเปลี่ยนไปของผิวที่ขาวกระจ่างใสขึ้น
เอาง่ายๆน้องขวัญตอนนั้นที่เหมารวมอ่ะก็คือทานอยู่หมดกล่องนี่ก็เดือนหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ
สามสิบวันพี่ฝ้ายทานตรงนี้พูดตรงๆว่าทานตัวนี้ถึงได้เหลือเอามาทดสอบได้
ค่ะ อ่ะ
ดำอย่างเงี้ยพี่ฝ้ายก็เลยทานดีไวท์ หลังจากทานดีไวท์นะคะวันเดียวนะดูจากตรงนี้ได้นะคะ
<laughs> ค่ะ เฮ้ยอันนี้ทดลองซ้ำทดลองอีกเหรอคะเนี่ย
ทดลองคำทดลองอีกทีค่ะ ค่อยๆขาวใสกระจ่างขึ้น
อุ้ย
เห็นไหมคะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้วิ้งวิ้งเลยทีเดียวขอเวลาเพราะว่าพี่ฝ้ายต้องดีท็อก
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะหลายตัวนะคะที่บอกว่าคุณจะขาวใสกระจ่างขึ้นได้ยังไงดูตรงนี้นะคะ
อืม
คุณเคยทานยี่ห้ออะไรมาเราขออนุญาตให้คุณหยุดก่อนแล้วรับประทานดีไวท์เป็นตัวแก้เป็นตัวดีท็อกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ขาวขึ้นได้เห็นไหมคะ
นี่สิคะทุกแก้วเหมือนกันหมดเลยอะ
ถูกเพราะว่าในเรื่องของสารสกัดของในเรื่องของแอลกลูตาไทโอนนะเขาจะมาทำปฏิกิริยากับเบตาดีน
ค่ะ
ทำให้ผิวคุณขาวใสกระจ่างขึ้นจริงๆผิวขาวใสกระจ่างไม่ใช่อยู่ที่สีผิวคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
การถ่ายรูปออกมาทำให้เรารู้ว่าผิวเรามีออร่ามากแค่ไหนคะน้องขวัญ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามีความหวังในชีวิตค่ะ อยากขาวกระจ่างใสตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปซบอบที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่เฉพาะผิวพรรณนะผิวหน้าของเราที่เคยเหี่ยวหย่อนคล้อยนะคะมีร่องแก้มนะคะใต้ตรงใต้ตาเหล่านี้น้องขวัญเดี๋ยวท่านขวัญลองกดดูนิดนึง
ค่ะ อ่าโทษนะคะ
พี่ฟ้าอายุสามสิบกว่าแล้ว
อุ้ยยังเต้นแบบว่าดึงดังตรึงอยู่เลยอ่ะ
นี่คือในเรื่องของคอลลาเจน เราใช้คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกที่สกัดมาเพื่อการรับประทานโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ อืม แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆที่มีโอกาสมาร่วมแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ฝ้ายหรือว่าพี่สิริวัลย้อยสกุลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ